โจจ้าโจจ้าโจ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 จ้า ไอ้มีมะกูดโจจ้าโจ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 ไอ้มีมะกูด
มาเลยครับสมุดชมเจอครับ
ไอ้มีมะกูด ไอ้มีมะกูดไอ้มีมะกูด
สมมติว่าสถานที่นี้คือเขาช่องแคบนะครับ
ถึงแล้ว เหรอนี่แหละที่เขาเรียกว่าเขาช่องแคบ
จริงเหรอขอแคบ
ใช่ ไปแล้วแก
มันแคบ
โอ้ใจขนาดนั้นเล่าพี่เสือเดี๋ยวมันมาเมื่อไหร่ฆ่าเลยนะ
ได้เลย
มาครับ ดูซิว่าเจ้าเสือกจะเอาชีวิตของพระองค์นรสิงห์ได้ไหม
โจจ้าโจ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 จ้าไอ้มีมะกูดไอ้มีมะกูด โจจ้าโจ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 จ้า
และแล้วเจ้าเสือกคอยอยู่แล้ว
วันนี้
เฮ้ย
โอ้ย
ผิดเป้าหมายครับ
ไม่ได้เรื่องเลย
ไอ้ปากซบ
ฮะ นี่จุลิฉัน
เราท่านระวังตัวไม่ใช่ป่ะ
กระทืบบาท กระทืบบาทตรงมา เฮ้ยมันมีกล้า มากำกราเราตั้งใจมาบวชมีสร้างบาปเราตั้งใจมาบวช มีสร้างบาปบิดากำชับ เอาไว้ แล้วตั้งนะโมตั้งสติ แล้วตั้งนะโม ตั้งสติตั้งสมาธิไม่หวั่นไหว หวังบุญกุศล ในศรัทธา หวังบุญกุศล ในศรัทธา ถึงใครจะด่า ก็ไม่สนใจ เขาว่า ไม่แน่นี่หว่า โหทำไมเขาไม่มาบอก ไอ้นรสิงห์คนใจชั่ว ไอ้นรสิงห์ คนใจชั่ววันนี้เงาหัว มึงต้องหาย กูจะมาฆ่า อีหน้าปาน กูจะมาฆ่า อีหน้าปานมึงมีสันดาน ใจโหดร้าย ของป้าสิวะ
ไอ้สุริชัน
ทำไม
ปากได้นะ
ห้ามไว้ห้ามไว้ห้ามไว้
ทำไม
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็น
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวฟังบอกฉันพูดก่อนนะ
โอ้ยที่ฉันพวกมึงช่วยเหลือได้มากเลยนะ วิ่งก่อนใครเลย
พี่ตา ฟังบอกฉันพูดก่อนนะคะ การพูดนา
เออ
ดีโลโก
เออ
พ่อไก่แย่
นายไม่ต้องร้องเขาจะหาตายหาเนี่ยไป มากระจกกระแจอะไรอ่ะ
เดี๋ยวตกไป เหล็กเป็นอะไรไปทำไงเนี่ย ถือไว้ อยู่เฉยๆเลย
ไม่แน่นี่หว่า
ไอ้สุริชัน มึงกล้า ยา ไอ้สุริชัน มึงกล้ายา ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู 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 ดูเธอทำ
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้
เสือก
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ย่อ
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ดู ดูดูดูเธอทำ
เยอะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้ย ฮะ
รักกันชอบกันก็รายวันอยู่
ฮะ
อายุดีๆอยู่ๆเธอมาจากไป
โอ้โห
โย่ ข่าวของเครื่องใช้ฉันก็ดูดี สีดีบอมมาเลกลับหายไป
เฮ้ย
มาสิวะ
เพื่อบวชไม่ได้ใจเริ่มโกรธเพราะบวชไม่ได้ใจเริ่มโกรธบอกมึงมีโทษที่มาท้าทาย
ถ้ามึงแน่จริงก็เข้ามาสิวะ อีหน้าตุ้มไม่
โอ้โห อีสร้อยฉันปากดีนะทำไมอีดำ
โอ้โหแม่มาที่นี่เหยิน
อีเตี้ย
ไอ้หัวงาน
อีดำอีดำแบน
ไอ้หน้า ไอ้นิ้วหิก
อีคิ้วไม่มีขน
หน้าไปไหน
อีหน้าใหญ่ หน้าประดุจพังเขื่อน
หน้าปลาไหลไฟฟ้า
ดูสิคอเป็นคราบเลย
ใช่สิ อย่าว่าเอาไปไม่มีดีหรอก คำก็ดำสองคำก็ดำเอาเลยนะภาษาราม เชิญเลยหามาให้ได้นะไอ้ที่ขาวๆโอ้โหอึ๋งน่ะ หามาไม่ได้ อย่ามาง้ออีดำคนนี้แล้วกันไม่เล่นแม่งแล้ว
อ่ะ จะไปไหน
พูดกันทางนี้
ถ้าอย่างนี้ทุเรศแล้วอย่างนี้จะว่ายังไงเนี่ย
นี่รูปร่างใสพวกท่านหน้าใสขึ้นเมน
แน่จริงมาสิวะอีหน้าหมา
โอ้
มึ เป็นมนุษย์ไม่มีมนัส มึงเป็นมนุษย์ไม่มีมนัสนรสิงห์มึงสับใจโหดร้ายถ้าหากมึงกลัวและจงรีบมากราบถ้าหากมึงกลัวและจงรีบมากราบรีบมาสารภาพกูจะให้อภัย
โอ้โห
มา
ไอ้สุ
อีหน้ามึงไปอะ
โอ้ อย่าไปกลัวมันไม่ยังอ่ะ
จัดการมาเลย
เดี๋ยว แม่ ทีหลังยางก็เต้นนะ
ทำไมอ่ะ
ยิ้มมัดถุงเท้าเลย
ก็บอกให้ใช้คาสังคาสังไม่ใช้อ่ะ ไอ้ห่าถึงว่ากระทืบอยู่หลายเที่ยวอ๋อเขาปูมาเล่นมุกนี้นี่เอง
เฮ้ยไอ้นรสิงห์ไอ้หน้ามา
เอาแล้ว
นรสิงห์ไอ้หน้ามา กูมาร้องท้าเล็กออกมาไวๆมาท้าต่อยท้าตี ท้าต่อยท้าตีแต่ที่มาวันนี้กูไม่สบาย
โอ้โห แสดงว่านี่ไม่สู้ครับ
ยืนตัวช้า เสีย ยืนตัวช้า เสียได้หน้าตัวเมียฉันเสียหายทนไม่ไหว ใจจะขาดทนไม่ไหว ใจจะขาดใจ จะขาดแล้ว
สอนเพชรสอนสุพรรณครับ
ใจ จะขาดแล้ว
ยัง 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 ยังอีกไอ้เหยินยังไม่มาช่วยอีกเหรอ ไอ้คนตีลูกน้องปาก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 เนี่ย
อะไรล่ะใช้ไม่เลือกไปยืนให้เขาตีอยู่นั่นแหละไปเลย
ไม่ช่วยเลย เป็นเจ้าภาษาอะไรลูกน้องโดนทำลายเนี่ย
ด่านรสิงห์มันหมูมามึงด่านรสิงห์ มันหมูมา ถึงเวลา ต้องตายแน่จริงแน่จริง วิ่งมาไว เออ เออ ตายแน่
ขอท่านเราตรงนี้อ่ะ
อ้าวเฮ้ย